สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านและยินดีต้อนรับเข้าสู่สัปดาห์นี้ในวงการเกม ประจำสัปดาห์ที่ สิบเจ็ด มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด อันนี้ก็เป็นรายการตอนแรกของปีนี้นะครับ คือผมก็อยากจะเริ่มด้วยอะไรใหม่ๆไปเลย สำหรับผู้ชมเก่าก็จะรู้สึกว่าทั้งรายการและช่องเนี่ยมันมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปบ้าง แต่ผมว่าสักพักเดี๋ยวก็ชินครับ คือที่ผมหายไปหลายวันเนี่ยก็เพื่อไปทำ asset ใหม่พวกนี้แหละ เลยทำให้เรามีเรื่องใหญ่ๆต้องพูดกันหลายเรื่องเลยนะครับ ซึ่งก็เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงต้นเดือนมาเนี่ย เพราะงั้นถ้าข่าวไหนดูเก่าไปหน่อยก็ไม่ต้องแปลกใจนะครับ แล้วก็เช่นเคยครับ ใครที่อยากข้ามไปที่ข่าวไหนก็สามารถเลื่อนดูในไทม์ไลน์ได้เลยครับ ไปกันที่ข่าวแรกของสัปดาห์นี้ Lucasfilm ประกาศเปิดค่ายทำเกมอีกครั้ง โดยจะกลายเป็นผู้พัฒนาเกม Star Wars อย่างเป็นทางการ และหลายคนจะยังจำสมัยที่ค่ายนี้ใช้ชื่อว่า LucasArts ได้นะครับ คือหลังจากโดนดิสนีย์ซื้อค่าย Lucasfilm ไปในปี สองพันสิบสอง เนี่ย สตูดิโอทำเกมอย่าง LucasArts ก็โดนปิดตัวลงในปี สองพันสิบสาม ก่อนจะขายลิขสิทธิ์การทำเกม Star Wars ให้กับค่าย อี เอ แล้วก็เป็นอย่างที่ทุกคนรู้กันครับ คือก็มีดีบ้างแย่บ้าง แต่ในวันที่ สิบสอง มกราคม ทาง Lucasfilm ก็ได้ออกมาประกาศว่าจะกลับมาเปิดสตูดิโอทำเกมใหม่อีกครั้ง โดยใช้ชื่อว่า Lucasfilm Game คือโดยส่วนตัวนะครับ ผมคิดว่าใช้ชื่อ LucasArts เหมือนเดิมเหอะ แม่งจำง่ายกว่าเยอะเลย แปลว่าตอนนี้ Lucasfilm Game มีสิทธิ์ทำเกมทั้งหมดจาก ไอ พี หลักของค่าย Lucasfilm แล้ว ซึ่งหลังจากนั้นไม่นานนะครับ ก็มีการประกาศที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้น พอทาง Lucasfilm Game ได้ออกมาประกาศว่าจะทำเกม Star Wars ภาคใหม่เป็นแนว Open World โดยจะจับมือกับค่าย Ubisoft พัฒนาโดย Studio Massive Entertainment ที่เคยทำเกม The Division รายละเอียดที่ประกาศมาตอนนี้คือเกมจะเน้นเนื้อเรื่องและเป็นแนว Open World แต่ก็ยังไม่มีการบอกนะครับว่าจะเป็นโลกไหน เราจะใช้ Snowdrop Engine ในการทำเกม ซึ่งตอนนี้ก็อาจจะทำให้หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเราสัญญาที่เคยเซ็นไว้กับ อี เอ ล่ะจะเป็นยังไงต่อ ทาง Lucasfilm Game ก็ได้ออกมาประกาศยืนยันเรื่องนี้อีก คือ อี เอ เนี่ยจะไม่ใช่ค่ายเดียวแล้วที่สามารถทำเกม Star Wars ได้อีกต่อไป แต่โปรเจกต์ที่ยังอยู่กับ อี เอ อีก สองสาม โปรเจกต์เนี่ยก็ยังคงดำเนินต่อไปตามปกติ จะว่าเป็นประกาศที่น่าสนใจดีนะครับ แต่การเลือก Ubisoft เนี่ยผมว่าผลมันคงไม่ออกมาต่างกันเท่าไหร่อะ ไปกันที่ข่าวที่สองของสัปดาห์นี้ เรื่องนี้ก็ยังคงมีความเกี่ยวข้องกับข่าวแรกนะครับ Bethesda เปิดตัวเกม Indiana Jones เรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์ใหญ่เลยนะครับสำหรับแฟนๆ โดยเกมจะได้รับการพัฒนาโดย Machine Game Studio หรือค่ายที่เคยฝากผลงานไว้กับเกมอย่าง Wolfenstein นั่นเอง โดยเกมนี้จะมีเนื้อเรื่องใหม่แบบ Standalone และจะได้ director ชื่อดังอย่าง Todd Howard มาเป็น Executive Producer ของเกมด้วย ส่วนใครจะมองว่ามันเป็นเรื่องดีหรือเรื่องแย่เนี่ย อันนี้แล้วแต่คนนะครับ แต่ก็ยังมีอีกเรื่องหนึ่งที่เขาไม่บอกรายละเอียดก็คือ เกมนี้จะลงให้กับเครื่องไหนบ้าง เพราะถ้าใครยังจำได้นะครับ ช่วงปีที่แล้วเนี่ย Microsoft ก็ทุ่มเงินมากกว่า เจ็ดพัน ล้านดอลลาร์ หรือประมาณ สองแสนสามหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท เพื่อซื้อต้นสังกัดค่าย Bethesda ไป และมีความเป็นไปได้ว่าเกมนี้อาจจะกลายเป็น Exclusive ให้กับเครื่อง Xbox ไปนะครับ คือถ้ามีอัปเดตเพิ่มเติมยังไงเนี่ย เดี๋ยวผมจะนำมารายงานต่อ เพราะงั้นถ้าใครไม่อยากพลาดข่าวใหม่ๆ ก็อย่าลืมกด subscribe พร้อมกับกดปุ่ม Bell Notification ด้วยนะครับ ไปกันที่ข่าวต่อไป เกม Minecraft Earth จะปิดบริการในเดือนมิถุนายน เนื่องมาจากผลกระทบของไวรัส ถ้าใครยังจำกันได้นะครับ เกมนี้ประกาศเปิดตัวครั้งแรกในเดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเก้า เกมจะมาในรูปแบบ เอ อาร์ ให้ผู้เล่นสร้างของต่างๆในโลกจริง และผู้เล่นอื่นก็ยังสามารถตอบสนองกับของที่เราสร้างไว้ได้ด้วย ซึ่งก็จัดว่าเป็นคอนเซปต์ที่น่าสนใจดีนะครับ แต่เกมจริงๆที่ออกมาเนี่ยอาจจะมีปัญหามากกว่าตอนโชว์ demo มาก เพราะว่าตอนทดสอบเนี่ยมันอยู่ในสถานที่ที่ถูกจัดเตรียมไว้อย่างเพียบพร้อม ตรงกันข้ามกับความจริง และอีกเรื่องหนึ่งที่ทำให้เกมนี้ไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควร ก็เพราะไม่มีใครสามารถออกไปเล่นนอกบ้านได้ เนื่องจากสถานการณ์ในปัจจุบัน ทำให้ทางโมแจงออกมาประกาศปิดบริการเกมนี้ในวันที่ สามสิบ มิถุนายน และภายในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ข้อมูลของผู้เล่นทั้งหมดยกเว้นผู้พัฒนาเกมจะถูกลบทิ้ง คือตอนนี้ระบบจ่ายเงินภายในเกมถูกปิดไปแล้วนะครับ พร้อมกับมีการปล่อยอัปเดตสุดท้ายต้อนรับผู้เล่นใหม่ที่อยากจะสัมผัสเกมก่อนปิดบริการด้วย เพราะงั้นถ้าใครอยากลองเกมนี้ก็ลองซะนะครับ ตอนที่ยังมีโอกาส ไปกันที่ข่าวต่อไป บริษัทซูเปอร์ยกเลิกการทำกรอบเครื่อง พี เอส ไฟว์ ในธีมเครื่อง พี เอส ทู เนื่องจากพนักงานในบริษัทโดนคำขู่ เรื่องนี้ถ้าใครติดตามผมบน Twitter เนี่ยก็อาจจะได้เห็นไปแล้วนะครับ คือบริษัทเนี่ยไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับ Sony เลย แต่ได้ออกมาประกาศ Pre-order เครื่อง พี เอส ไฟว์ รวมไปถึง Joy DualSense ที่ออกแบบในธีมคลาสสิกคล้ายๆกับเครื่อง พี เอส ทู ซึ่งในความเห็นส่วนตัวของผมนะครับ ผมคิดว่าไอ้เครื่องเนี้ยแม่งดูสวยกว่าเครื่องของ Sony ซะอีก แต่เมื่อวันที่ สิบสอง มกราคม ทางบริษัท Super ก็ได้ออกมาประกาศยกเลิกการจอง และการจัดจำหน่ายกรอบนี้ทั้งหมด เนื่องจากมีพนักงานในบริษัทโดนขู่เอาชีวิต และได้ออกมาประกาศบน Twitter ว่า เมื่อคืนนี้ทีมงานของเราได้รับคำขู่ด้านความปลอดภัย เราจริงจังมากกับเรื่องพวกนี้ และเราจะไม่เสี่ยงกับความปลอดภัยของคนในทีมเรา รวมไปถึงผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้นจากการจัดจำหน่ายสินค้า คือตอนนี้นะครับ ทั้งทวีตนี้กับ Twitter Account ของบริษัทเนี้ยก็โดนลบหายไปเลย แต่หน้าเว็บไซต์ของบริษัทเนี่ยยังมีการประกาศขายอยู่เหมือนปกติ คือในบางแหล่งข่าวก็ออกมาประกาศนะครับว่า บริษัทเนี้ยได้ทำการคืนเงินให้กับทุกคนที่จองเข้ามาแล้ว คือผมคิดว่าเรื่องนี้แม่งแปลกมากๆเลย เพราะว่าไม่มีแหล่งข่าวไหนรู้เลยว่าใครเป็นคนส่งคำขู่ หรือทำไมบริษัทนี้ถึงยกเลิกการผลิตง่ายๆแบบนี้ คือถึงจะผลิตแค่สามร้อยเครื่องก็เหอะ เอาเป็นว่าถ้ามีข้อมูลเพิ่มเติมเดี๋ยวผมจะเอามาอัปเดตนะครับ ไปกันที่เรื่องต่อไป มาพูดถึงดราม่ากันมั่ง Twitch เอา emote PogChamp ออกจากเว็บไซต์ เนื่องจากเจ้าของหน้า emote สนับสนุนการประท้วงที่ ยู เอส Capitol จะว่าไงดีเนี่ย เริ่มปีมาก็มีดราม่าใหญ่เข้ามาเลยนะครับ ท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็น่าจะทราบเหตุการณ์กลุ่มผู้ประท้วงบุกยึดอาคารรัฐสภาของสหรัฐกันแล้วนะครับ เหตุการณ์นี้ก็ทำให้มีผู้บาดเจ็บและผู้เสียชีวิตหลายคนเลย แต่กลับมาที่เรื่องของ Twitch กันก่อน คือหลายๆคนก็น่าจะเคยเห็นหรือรู้จัก emote ระดับตำนานอันนี้อยู่แล้วนะครับ เจ้าของหน้า emote นี้คือ Ryan Gutierrez หรืออาจจะรู้จักในชื่อ Gootecks ซึ่งก็เป็นบุคคลดังใน community เกม fighting ประเด็นคือเขาออกมาทวีตแนวๆสนับสนุนการประท้วง และเรียกการกระทำของตำรวจที่ยิงผู้ประท้วงหญิงเสียชีวิตว่าเป็นการประหาร พร้อมกับโพสต์วิดีโอเหตุการณ์ในทวีตแยก ซึ่งผมลองดูแล้วล่ะครับ ผมคงเอามาโชว์ในนี้ไม่ได้ คือ Twitch มองว่าโพสต์เนี้ยถือเป็นการยุยงให้ใช้ความรุนแรงมากขึ้น จึงตัดสินใจแบน emote PogChamp จากเว็บไซต์ โดยมีการออกมาประกาศบน Twitter ว่า เราตัดสินใจแล้วว่าจะนำ emote PogChamp ออกจากเว็บไซต์ เนื่องมาจากหน้าของผู้อยู่เบื้องหลัง emote สนับสนุนการใช้ความรุนแรงในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นที่อาคารรัฐสภา แต่เรายังอยากให้ความรู้สึกในการใช้ emote นี้ยังคงอยู่ต่อไป มันมีความหมายมากกว่าคนที่อยู่เบื้องหลังรูป และมันยังเป็นส่วนสำคัญมากในวัฒนธรรมของ Twitch อย่างไรก็ตามเราไม่สามารถใช้ emote นี้ได้อีกต่อไป เราจะพยายามหาทางออกให้ community เพื่อสื่อถึงความลุ้นระทึกสำหรับใช้บน Twitch ต่อไป วิธีแก้ปัญหาของ Twitch คือ เขาจะเปลี่ยนหน้า emote PogChamp ใหม่ทุกๆ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง โดยจะวนเอาหน้าสตรีมเมอร์ดังๆบนเว็บไซต์เปลี่ยนไปเปลี่ยนมา ผมจะให้ท่านผู้ชมเดานะครับว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นต่อ ระหว่าง Twitch สงบสุขไปชั่วนิรันดร์ หรือว่ามันสร้างปัญหาใหญ่กว่าเดิมหลายเท่าตัว คงไม่ต้องเดานานนะครับ สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือ ในวันนั้นถ้าสตรีมเมอร์คนไหนโดนสุ่มเป็นหน้า emote เนี่ย สตรีมเมอร์คนนั้นก็จะโดนตามก่อกวนทั้งบน Twitch Twitter ไปยัน Facebook เลย คือมีตั้งแต่เข้ามาด่าธรรมดา เหยียดสีผิวเหยียดเชื้อชาติ ไปจนถึงเลวร้ายที่สุดโดน swatting เลยก็มี คือตัวสตรีมเมอร์เองเนี่ยเขาไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับ แต่กลับซวยซะงั้น พูดดราม่ามาเยอะแล้ว เปลี่ยนบรรยากาศไปพูดถึงเรื่องดีๆ ที่เกมเมอร์ทำเพื่อสังคมดีกว่าครับ สัปดาห์นี้ก็มีเข้ามาสองข่าวเลย อย่างงาน Awesome Game Done Quick ประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด ทำยอดบริจาคเพื่อการกุศลไปมากกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาท สำหรับคนที่ไม่คุ้นเคยกับงานนี้ คือมันก็เป็นงานที่เหล่าเกมเมอร์และสตรีมเมอร์เนี่ยมารวมตัวกันเพื่อ speedrun เกมต่างๆให้เร็วที่สุดนั่นแหละครับ โดยจะนำเงินที่ได้จากการจัดกิจกรรมไปบริจาคให้การกุศล คือปกติทั่วไปเนี่ยงานนี้จะจัดในฮอลล์ใหญ่ๆและมีคนมานั่งดูกันเยอะๆนะครับ แต่ก็เหมือนปีนี้จะย้ายไปจัดแบบออนไลน์อย่างเดียว เนื่องมาจากสถานการณ์ในปัจจุบัน โดยช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมาเหล่าสตรีมเมอร์ก็ช่วยกันทำยอดบริจาคได้มากกว่า สองจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ หรือตีเป็นเงินไทยมากกว่า แปดสิบเอ็ด ล้านบาทเลย จะว่าไงดี เท่าที่ผมเคยดูมาเนี่ย คนที่อยากบริจาคในงานนี้นะครับ บางคนบริจาคให้เยอะมากๆเลย สงสัยคงอยากทำบุญอยู่แล้วด้วยล่ะ เรื่องต่อไปที่เจ๋งไม่แพ้กันก็คือ แฟนเกม Ghost of Tsushima ช่วยกันบริจาคเงินเพื่อซ่อมแซมประตูโทริอิที่เสียหายจากไต้ฝุ่น อันนี้เรียกได้ว่าเป็นความร่วมมือกันของแฟนเกมเลยนะครับ เนื่องมาจากประตูโทริอิที่ซูชิมะเนี่ยโดนพายุไต้ฝุ่นพัดจนเสียหายเมื่อวันที่ เจ็ด กันยายนที่ผ่านมา คนจากศาลเจ้าบนเกาะจึงออกมาตั้ง crowdfunding page เพื่อระดมเงินช่วยเหลือค่าซ่อมแซมประตู คือเรียกได้ว่าแคมเปญนี้นะครับได้รับการสนับสนุนอย่างล้นหลามมากๆ จากยอดที่ตั้งไว้ ห้า ล้านเยน ตอนนี้มียอดบริจาคทะลุ ยี่สิบเจ็ด ล้านเยน หรือราวๆ เจ็ดสิบแปด ล้านบาทไปแล้วครับ โดยคุณยูเอจิ ฮิรายามะ ผู้ตั้งแคมเปญได้ออกมาบอกว่า เราได้รับการสนับสนุนอย่างมากจากแฟนเกม Ghost of Tsushima ซึ่งก็เป็นเกมที่ดำเนินเนื้อเรื่องบนเกาะ และฉันรู้สึกเหมือนกับว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่เทพนำพามา คือว่ากันตามตรงนะครับ ผมว่าสองข่าวนี้ทำให้ผมมีความรู้สึกมีความหวังกับปีนี้มากขึ้นเยอะเลย แล้วก็เป็นอีกครั้งนะครับที่แสดงเห็นว่าแฟนเกมก็สามารถทำสิ่งดีๆเพื่อสังคมได้เช่นกัน ไปกันที่ข่าวต่อไป เปลี่ยนไปพูดเรื่องเทคโนโลยีเปิดตัวใหม่จากงาน ซี อี เอส กันบ้าง แต่ผมก็ไม่พูดถึงทุกเรื่องนะครับ เพราะว่าทุกค่ายออกมาประกาศในงานนี้เยอะมาก เริ่มจาก NVIDIA ประกาศเปิดตัวการ์ดจอ อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์หกศูนย์ การ์ดจอประสิทธิภาพสูงในราคาจับต้องได้ เอาจริงๆนะครับ สเปคของรุ่นนี้ทำให้ผมสงสัยนิดหน่อย เพราะมันเป็นรุ่นที่สเปคต่ำที่สุดใน สามสิบ ซีรีส์ตอนนี้ แต่กลับมี วี แรม มากถึง สิบสอง กิก คือมากกว่ารุ่น สามศูนย์หกศูนย์ Ti ที่มีแค่ แปด กิก ไม่ดิ คือแม่งมี วี แรม มากกว่า อาร์ ที เอ็กซ์ สามศูนย์แปดศูนย์ นะครับ ที่มีแค่ สิบ กิกเอง คือทำไม NVIDIA ถึงใส่ วี แรม ให้กับการ์ดจอที่สเปคต่ำสุด เน้นเล่นเกมที่ หนึ่งพันแปดสิบ พี เยอะขนาดนี้ฟะ คือรุ่นนี้นะครับ เหมือนจะออกแบบมาให้สามารถเล่นเกมยุคปัจจุบันที่ความชัด หนึ่งพันแปดสิบ พี แต่ยังสามารถแสดงผลได้อย่างลื่นไหลเกิน หกสิบ เอฟ พี เอส อยู่ โดยจะเริ่มขายช่วงเดือนกุมภาพันธ์ แต่เชื่อผมครับว่ารุ่นที่เข้าไทยอ่ะแม่งมีแต่รุ่น Out of Stock Edition แน่นอน เพราะงั้นใครที่อยากได้ก็ต้องรออีกสักพักนะครับ ทั้ง เอ เอ็ม ดี กับ Intel เองเนี่ยก็ประกาศ Gaming Laptop รุ่นใหม่หลายรุ่นเลย แต่สิ่งที่ผมให้ความสนใจก็คือการประกาศเปิดตัว ซี พี ยู Gen ใหม่ Rocket Lake พร้อมประกาศวางจำหน่ายช่วงต้นปีนี้ โดยจะมีการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่จากการใช้ชิป สิบ นาโนเมตร ไปเป็น สิบสี่ นาโนเมตรแทน แล้วก็มีการโชว์ตัวเลข Benchmark เทียบกับ ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี อย่าง Ryzen ไนน์ แต่เอาจริงๆนะครับ ถึงเรื่องเกม Intel จะดูดีกว่าเล็กน้อยเนี่ย แต่สำหรับคนที่เอามาใช้ทำงานเป็นหลัก กับพวกโปรแกรมที่สามารถใช้งานได้หลายๆ core เนี่ย ผมคิดว่า ไอ เก้า Gen ใหม่เนี่ย แม่งแพ้ Ryzen เก้าขาดลอยแน่นอน เพราะว่ามันมีแค่ แปด core เอง ยังไงก็ตามนะครับ ถ้าจะเอามาเล่นเกมเป็นหลักเนี่ย Intel ก็น่าจะเป็นตัวเลือกที่โอเคนั่นแหละ เอาละครับ นั่นก็น่าจะเป็นข่าวหลักๆทั้งหมดในวิดีโอนี้นะครับ ต่อไปผมจะพูดถึงอัปเดตสั้นๆ กับเรื่องแปลกๆกันสักหน่อย ข่าวสั้นๆเรื่องแรก ตอนนี้ซาวด์แทร็กจากเกม Persona ภาคต่างๆ สามารถฟังได้แล้วบน Spotify เรื่องนี้ก็น่าจะเหมาะมากเลยนะครับสำหรับคนที่ไม่อยากใส่เพลงลงบนเครื่อง แถมหลายๆคนก็น่าจะใช้แอป Spotify กันอยู่แล้วด้วย โดยซาวด์แทร็กภาคที่สามารถฟังได้จะมีดังนี้ครับ ก็เยอะมากหลายภาคเลยนะครับ ใครที่สนใจก็ลองไปหาดูบนแอปได้เลยครับ เปิดปีใหม่มาได้ไม่กี่วันก็มีของแปลกๆเข้ามาเลยครับ เพราะบริษัท P-Bandai ประกาศทำที่นอนตัวแกงกา ที่ต้องเอาหัวซุกเข้าไปในปากเพื่อนอน คือถ้าใครรู้สึกเหมือนกับว่ามันคุ้นๆ นั่นก็เพราะว่าที่นอนเนี่ยนะครับทำโดยเจ้าเดียวกันกับถุงนอนเมตาพอดนั่นแหละ ซึ่งจากรูปที่เอามาโชว์ก็เหมือนจะสามารถใช้ประโยชน์ได้อย่างหลากหลายเลย แต่ปัญหาคือด้านราคาเนี่ยแหละครับ เพราะมันขายที่ราคา สองหมื่นห้าพันเก้าร้อยห้าสิบ เยน หรือราวๆ เจ็ดพันห้าร้อย บาทเลย เรื่องต่อไปเปลี่ยนเป็นมีมกันบ้าง ช่วงนี้หลายๆคนอาจจะเห็นมีม จี ที เอ ไฟว์ ที่เป็นฉากที่แฟรงคลินโดนละมาล้อเลียนเรื่องทรงผมนะครับ คือไอ้มีมเนี้ยมันมีหลายเวอร์ชันมากๆ ตั้งแต่แฮร์รี่พอตเตอร์ยันดาร์ธเวเดอร์ แต่เวอร์ชันที่ได้รับความสนใจมากที่สุดในตอนนี้ ก็คือเวอร์ชันที่คนพากย์เสียงสองตัวละครเนี้ยออกมาล้อเลียนกันในโลกจริงนั่นแหละ คือแม้แต่สถานที่ก็ยังเลือกได้คล้ายมากๆเลย ใครสนใจลองไปหาดูนะครับ ผมว่าแม่งฮามากเลย ข่าวสั้นๆต่อไป ค่าย Koei Tecmo ฟ้องคนทำ mod สิบแปด บวกของเกม Dead or Alive อันนี้ก็เหมือนจะไม่ใช่ครั้งแรกนะครับที่มีการฟ้องแบบนี้ เพราะเมื่อหลายปีก่อนเนี่ยก็น่าจะมีเรื่องราวแนวนี้เกิดขึ้นเหมือนกัน คือในรอบเนี้ยเหมือนค่าย Koei Tecmo จะไปเจอคนขายรูป สิบแปด บวกจำนวนมากอัดไว้ใน ดี วี ดี โดยเอามาประมูลขายออนไลน์นะครับ คือแบบนี้ก็มีด้วย ข่าวสั้นๆต่อไป อันนี้อาจจะเก่าไปซะหน่อยนะครับ Monster Hunter Rise ปล่อยตัวอย่างใหม่พร้อมปล่อย demo ตัวอย่างนี้ก็มีการโชว์ระบบ gameplay เพิ่มเติม อย่างโหมดฝึก และท่าโจมตีใหม่ของแต่ละอาวุธ รวมไปถึงการโชว์ monster ทั้งเก่าและใหม่ที่จะเข้ามาอยู่ในเกมนี้ด้วย คือเคซูแม่งกลับมาแล้วผมโคตรดีใจเลย แต่ระบบที่แปลกใหม่ที่สุดที่โชว์ในตัวอย่างก็คือ Wyvern Riding ที่เป็นการปีนขึ้นหลัง monster โดยสามารถควบคุมการกระทำของ monster ได้ด้วย อย่างเช่นบังคับให้โจมตี monster ตัวอื่น หรือจะบังคับให้ชนกำแพงก็ได้ ผมคิดว่าท่านี้อาจจะทำให้เป็น meta ใหม่ของพวกสายขี่มอนอะไรแบบนั้นนะครับ และข่าวสั้นๆสุดท้าย ตอนนี้ Razer ประกาศทำหน้ากากอัจฉริยะที่มี อาร์ จี บี แล้วนะครับ คือแม่งสุดๆจริงๆค่ายนี้ ช่วงต้นปีที่แล้วก็ทำหน้ากากธรรมดาออกมาขายนะครับ แต่ต้นปีนี้เหมือนจะทำหน้ากากใหม่ โดยใช้ชื่อว่า Project Hazel หน้ากากจะมาพร้อมกับฟิลเตอร์ เอ็น เก้าสิบห้า ระบบระบายอากาศและฆ่าเชื้อโรคในตัวอัตโนมัติ ตัวหน้ากากทำด้วยวัสดุโปร่งใสสามารถอ่านปากได้ง่าย แถมยังมีระบบ Voice Amp ทำให้เสียงตอนพูดชัดขึ้นด้วย และฟีเจอร์ที่สำคัญที่สุดก็คือ มันจะมาพร้อมกับ อาร์ จี บี ครับ คือว่ากันตามตรงเลยนะครับ ผมอยากได้วะ แต่ราคานี่มันต้องโคตรโหดแน่นอน เพราะงั้นก็ต้องรอประกาศเพิ่มเติมครับ และนั่นก็น่าจะเป็นข่าวทั้งหมดที่ผมอยากจะนำมาเสนอในสัปดาห์นี้นะครับ เป็นไงกันบ้างครับ เริ่มปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาสักพักแล้ว ดีขึ้นบ้างไหม ผมก็ว่ามันก็ดีขึ้นนิดหน่อยนะครับ ถ้าเทียบกับปีที่แล้ว คืออย่างที่ผมบอกไปช่วงปลายปีนะครับว่าถ้าผมมีโอกาสผมจะโผล่หน้ามาแบบนี้บ่อยขึ้น ไหนๆก็โผล่หน้ามาแล้ว ผมก็เลยอยากจะพูดถึงอัปเดตเกี่ยวกับช่องนี้สักหน่อย คือเรื่องที่ผมพูดไปตอนปีใหม่ว่าจะเปิด member ให้ใช้เนี่ย ก็คิดว่าน่าจะเปิดในเร็วๆนี้แหละครับ เพราะว่าตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนรอ YouTube อนุมัติอยู่ ส่วนเรื่องต่อไปก็จะเป็น merchandise นะครับ จะเป็นพวกเสื้อยืดอะไรแบบนี้ อันนี้ก็ทำไว้แล้วเหมือนกัน จะเป็น typographic สไตล์ cyberpunk นะครับ อาจจะมี เอ วา ปนอยู่นิดหน่อย ก็หวังว่าท่านผู้ชมจะชอบกันแล้วก็ซื้อเก็บไว้กันนะครับ เรื่องต่อไปที่อยากพูดถึงไหนดูซิมีอะไรอีก อ๋อใช่ครับ ถ้าผมมีเวลาว่างเดี๋ยวผมอาจจะ stream บ่อยขึ้นนะครับ ถ้าเป็นไปได้ก็คืออาจจะมีสัปดาห์ละครั้งหรืออะไรแบบนี้ แต่แต่ถ้าให้ดีเนี่ยผมอยากทำคอนเทนต์ให้มันออกมาบ่อยมากกว่านี้ก่อน อาจจะมีรายการใหม่ๆ แล้วก็มี format ที่โผล่หน้ามาแบบนี้เพิ่มขึ้นด้วยอะไรแบบนั้นนะครับ ถ้าท่านผู้ชมดูมาถึงจุดนี้ ผมก็อยากจะให้ช่วยกด subscribe หน่อยนะครับ ถ้าเป็นไปได้ช่วยกด bell notification ด้วยก็ดี เพื่อที่จะไม่ได้พลาดวิดีโอออกใหม่ของผมนะครับ สำหรับผู้ชมเก่าผมก็จะมาถามคำถามประจำสัปดาห์เช่นเคยนะครับ เราก็เริ่มปี สองพันยี่สิบเอ็ด มาสักพักแล้ว ท่านผู้ชมยังจำได้ไหมครับว่าเล่นเกมไหนเป็นเกมแรกในปีนี้ ทิ้งคำตอบไว้ได้ในคอมเมนต์นะครับ แต่ก็อย่าลืมใช้ แฮชแท็ก อี คิว ด้วยละกัน ผม Lockon Starfish ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่รับชม สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
Yelling, yelling, when you wish upon a star.